เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda City นะครับ City 1.5 EXi รถปี 99 นะครับ เครื่องเกียร์ดี สีสวยเดิมบาง แม็ก Honda ครับ ยางก็ดอกดีใช้อีกยาว ภายในสะอาดเกียร์ออโต้เบาะผ้าเดิมๆนะครับ รถสภาพดีเดิมโรงงานพร้อมใช้ได้เลย ราคาถูกเช่นเคยครับ 29,000 บาทเท่านั้นเอง ราคาจักรยานนะครับ ขับกันแดดกันฝนเดินทางไกลไปจ่ายตลาดซื้อกับข้าวสบาย ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องตากฝน เกียร์ออโต้พวงมาลัยพาวเวอร์ด้วยขับง่าย เครื่องยนต์ระบบหัวฉีดครับประหยัดน้ำมัน เจ้าของใช้อยู่ตลอดทุกวันครับ ซื้อไปพร้อมใช้ต่อได้เลย เครื่องเกียร์ดีบอดี้ดีครับไม่มีชนหนัก ช่วงล่างก็ยังดี รถไม่เคยแก๊สนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบๆ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง เบาะไม่ขาดสภาพดี กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ